สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้หนุ่มน้ำมันคมนาพาเพื่อนมาชมโกดังรถมือสองผู้ครอบครองรายเดียว และที่สำคัญเป็นแหล่งรถมือสองที่พ่อค้าซื้อไปขาย และบุคคลธรรมดาอย่างเราก็ซื้อได้เช่นกัน วันนี้ผมพาเพื่อนมาพบกับเจ้าตัวรถตู้นะครับหน้ายาว request กันมาเยอะมากวันนี้ผมมีโอกาสแล้วนะเอามาให้3คันมาเลือกกันเพื่อนๆและที่สำคัญเป็น 2.8 ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 20 โคตรสวยเพื่อนเอ๋ยมาดูกันครับคันแรกครับ1615 ก่อนที่จะไปลานประมูลนะตอนนี้มี price list ก็คือมีรายงานว่า3คันนี้จะไปที่ลานประมูลแล้วเพื่อนครับคันนี้มีแกะฝาหน้า1ครั้งนะแต่ฝาเดิมนะครับฝาเดิม นี่ฝาเดิมนะครับ เพื่อนๆดูโครงสร้างด้านหน้านะครับนี่เป็นส่วนของ คานนะเนี่ยรอยจุดรอยอาร์คต่างๆเดิมๆนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหม นี่แหละรถที่มีความต้องการของตลาดนะครับมือสอง สูงมากเพื่อนๆนี่คือกลุ่มรถที่นะครับมีคุณภาพสูงนะครับเนี่ยเห็นไหม เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล 163 แรงม้าเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างยิ่งณเวลานี้เนื่องด้วยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเพื่อนๆครับไม่ต้องอะไรเยอะมา ยางคันนี้ โยโกฮาม่านะยางเหลือๆเลยเพื่อนเนี่ย เหลือๆใช้ยาวๆ แล้วที่สำคัญสภาพไม่ต้องเก็บงานสีเลยเพื่อนเอ๋ยลอกสติกเกอร์ส่งมอบได้เลยอ่ะ มาดูภายในนะครับ นี่ นะครับกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจกมองข้างก็ปรับและพับไฟฟ้านะเพื่อนนะ แอร์โคตรเย็นเลยละครับนี่เอ็นฉ่ำนี่ กุญแจคันนี้ได้มาครบเลยนะครับได้มา3ดอกเลยนะครับเป็นเกียร์เป็นกุญแจธรรมดานะ มาดูเลขไมล์คันนี้ครับผมบอกเลขไมล์ดีเลย 162,000 กับ610 กิโลส่วนมากแล้วเกียร์ออโต้จะแตะไปที่เลข 200,000 300,000 หมดเลยแต่ล็อตนี้มาแค่แสนกลางๆเพื่อนๆเอ๋ยเกียร์ automatic ครับนี่ เพื่อนๆดู สวยงามมาก เบาะนะครับเบาะเป็นเบาะของ โตโยต้าแท้เลยก็คือเป็นเบาะเนี่ยสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะหนัง ตะเข็บคู่สีขาวนะเพื่อนนะ นี่ให้ดู นะครับ นี่คันแรกนะ เบาะหลังด้านหลัง3แถวนะครับ3x3 นะ 3x3 นะครับนี่ดูเลย สวยงามตามท้องเรื่องเพื่อนๆเอ๋ย มาดูรอบคันกัน เพื่อนๆดูหลังโค้งหลังคาเดิมหมดนะครับ หลังคาเดิมหมดนะครับใช้ลงใช้ล่างเดิม เนี่ยเพื่อนดู ผมไม่ได้ทำวิดีโอมาโหน่าจะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าเร่งระบายกระบะตอนเดียวออกนะครับตอนนี้อ่ะมาดู ฝาท้าย รถเซ็ตนี้ผมว่าสวยมากกันเพื่อน นะครับ สวยมากแล้วก็รถมาไม่กี่วันเลยก็แย่งกันแล้วครับทั้งระหว่างพ่อค้าระหว่างเต็นท์แล้วก็ระหว่างเราด้วยเพื่อนดูรถเป็นเดิมๆมาก นี่3แถวนะครับ3แถว นี่เบาะหนังนี้เลยนะครับ ครับท่านใดหาไป ใช้งานที่บ้านนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนี่เหมาะมากๆนะครับรุ่นนี้ ราคาอ่ะแจ้งราคาอยู่ที่ 129,000 บาท 129,000 บาทนะเพื่อนนะ นี่มาดู นี่ สวยงามมาก นี่ เบาะ3แถวนะครับ นี่ ฝั่งด้านซ้ายมือผมเนี่ยจะคือเป็นเบาะคู่นะเพื่อนนะเนี่ยเป็นเบาะคู่อันนี้คือเป็นสเปคห้างไงนะ เป็นเบาะคู่ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นเบาะเดี่ยวนะครับเพื่อนเบาะเดี่ยว นะครับ สเปคเขาเพื่อนดูเอา น็อตฝา ประตูไม่เคย แกะไม่เคยทำสีนะ นี่ นิ่มๆนะครับนิ่มๆคอนโซลสวยๆเพื่อนเอ๋ย อ่ะมาดูเอกสารครับ2020นะครับตู้นั่ง4ตอนนะครับตู้นั่ง4ตอนนะครับ เอาลงทะเบียนเป็นนี่ครับ นั่ง12คนนะนั่ง12คนนะนี่ผม ชี้แจงให้ชัดเจนเลยเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล163แรงม้าลำดับที่1ใครซื้อสดไปก็ได้เป็นผู้ครอบครองลำดับที่2เลยเพื่อนๆเอ๋ย คันแรกก็สวยแล้วนะครับสวยแล้วไปคันที่2ครับเพื่อนๆคันที่2 161 1614 1614ฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับ ดูฝาแก้มไม่เคยแกะนี่ ไฟหน้าไม่เคยแกะ ไล่มาเลยนะ นี่รอยโอ้งรอยอาร์คคานเดิมๆสีเดิมเครื่องยนต์โดนเดินโคตรฟิตอะเพื่อนๆนี่ ดูครับ เห็นแบบชัดๆเลย เนี่ย ฟิตมาก นะครับไม่มีหลวมให้ดูไม่ให้ดีนะครับ ไฟตัดหมอกก็คือเป็นไฮโดรเจนทั้งหมดนะเพื่อนนะก็เป็นรุ่นเขาแหละนะครับ ล้อก็เป็นล้อไม่ใช่เป็นล้อแต่งนะเพื่อนนะเป็นล้อสเปคห้างเลยก็คือเป็นล้อกระทะ นะครับอันนี้เป็นโยโกฮาม่านะเพื่อนนะมีฝาครอบล้อให้นะครับ นี่สวยๆ3คันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานสีเลยก็คือขัดเคลือบสีลอกสติกเกอร์ส่งมอบได้เลยเพื่อน
สนใจกระบอกน้ำทะเลที่มีแหลม
นี่ครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะ
เมตรหรือว่า 19,000
กุญแจได้มา3ดอกครบๆครับเพื่อนๆคันนี้ มาดูเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 153,000 กับ 789 กิโลเมตรที่ใช้ไป นะครับนี่เกียร์ automatic นะครับ สวยงามปี 20 นะเพื่อนนะเบาะไม่ คันนี้มีเบาะแตกนิดหน่อยนะครับนี่ตามสภาพนะครับ ไม่เท่าไหร่เพื่อนๆเนี่ย นะครับสภาพสวยงามมากนะ
ของหลักคือตลาด
เพื่อน
ความ
ดึงให้ดูหน่อยนี่
การเชิญไปงานก็คือ ซึ่งเข้มแข็ง
คันแรกก็เหมือนกันนะ
อยู่ในกลุ่มสมาคมกีฬาแล้วก็สนับสนุนร่วมงาน
นี่คันที่สองก็เหมือนกัน เนี่ยรถเดิมๆเพื่อน ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับรถที่นี่เราคัดมาให้เพื่อนเอาไปใช้งานอยู่แล้ว นะครับพ่อค้าก็ซื้อไปขายเราบุคคลธรรมดาก็ซื้อได้เพื่อน คันสองคันว่าไปบางท่านก็มาซื้อ 3-4 คันแล้วก็มี นะครับไม่ต้องไปสุไม่ต้องไปลุ้นเอาที่ลานประมูลเนาะ มาเอาที่นี่ได้เลยเป็นต้นน้ำเลยนะครับ นี่เพื่อนดู นะครับโช้คฝาท้ายทำงานได้ปกติ พื้นเนี่ยบุด้วยไอตัว PI นะเป็น ลายตุ่มตัวนี้ครับเป็นพลาสติก PI ใช้งานได้เลย นะครับนี่สวยๆเลยผมปูพื้นมาให้เรียบร้อย สวยๆคันนี้ เนี่ยดู ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะเพื่อนนะจริงๆ3คันเนี่ยคันไหนก็ได้ราคาเดียวกันนะ 1,029,000 บาทนะครับเนี่ยทางขึ้น บันไดยังดูดีอยู่เลยนะครับเนี่ยเพื่อนดูน็อต เดิมมากนะครับ นี่ครับ นี่ สวยงามครับ เป็นเบาะเดิมนะครับไม่ได้แต่งนะเป็นสเปคห้างก็คือสเปคโรงงานเลย นะครับเนี่ย เอาไปใช้งานต่อได้เลยสบายๆมาดูเอกสารกันครับคันนี้ คันที่สอง เครื่องไม่ใช่ปี 2020 นะครับก็นั่งนะตู้นั่ง4ตอนไหมเขียนเขาลงเล่มเรียบร้อย 2.8 ดีเซลนะครับ113แรงม้าระดับที่1ใครได้ไปก็ เป็นผู้ครอบครองคนที่2เลยเพื่อน มาเอาไปใช้งานกันเกียร์ออโต้นานๆมาทีคันที่3เพื่อนๆ1612มาไล่ไปเลย น็อตฝาโปร่งหน้าไม่มีขยับไม่มีแกะเห็นไหมน็อตกงน็อตแก้มน็อตไฟฟ้าน็อตหลอดไฟ โคมไฟไม่มีแตะเลย นะครับคานเดิมๆน็อตเดิม เนี่ยกลุ่มนี้น่าใช้มากๆเพื่อนๆ3คันนี้ ดูเครื่องยนต์ เดินนิ่งๆไม่มีวาล์วเวิลให้เราได้ยินเสียงรำคาญใจนะครับเนี่ย ยางก็ชุดเดียวกันเลยเป็นโยโกฮาม่าทั้งหมดนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆเนี่ยตัว body สวยมากเพื่อนๆอ่ะมาดูภายในก็อย่างที่ เห็นครับก็คือเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะกระจก ประตูซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าแล้วก็กระจกมองข้าง ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับนี่กุญแจได้มาครบเลย3ดอกเลยเพื่อนเนี่ย สมบูรณ์ครับ3คันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 155,000 กับ 64 กิโลเมตรที่ใช้ไป เกียร์ automatic ครับ เอาไปใช้งานกันเลยนี่เบาะสวยๆ ตามสภาพที่เห็นคันนี้เบาะสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์มาก นี่ ราคาเหมาไปเลยราคาเดียวๆไปเลยนะครับนี่ ถ้าบางท่านไปเจอตอนนี้ราคาตลาดก็อยู่ประมาณ1,100,000กว่าๆเลยนะครับบางทีบางเจ้าก็1.2 ล้านนู่นเลยนะครับ ตอนนี้รถรุ่นนี้ขาดตลาดนะเพื่อน นะครับ รถป้ายแดงเขาผลิตไม่ทันนะครับ <coughs> นี่เพื่อนดูสวยๆ ดูท้ายเดิมๆเลยครับ เนี่ยท้ายเดิมๆนะครับเนี่ย น็อตไม่เคยแตะเลยนะครับ นั่ง4ตอนนะครับ Commuter หน้ายาว รุ่นยอดฮิตเลยนะครับต่างประเทศก็ใช้กันเยอะนะครับ นี่เครื่องยนต์สมบุกสมบันเกียร์ก็ทนทนนะครับ ที่สำคัญคือตัว body รถนี่ นั่งสบายนะครับนั่งสบายแล้วก็ นะครับ ดูในส่วนกลางของการออกแบบครับ ยืนขึ้นนี้ติดหัวนะเพื่อนนะ เนี่ยผมยืน170ยังไม่ติดเลยไม่ถึงบันไดนะแต่ถ้ายืน ถึงขั้นที่2นี่ก็จะประมาณ 1.50 เมตรได้1.50 เมตรกว่าๆนะครับ เนี่ยคอนโซลหน้าสวยๆนะครับก็เป็นอีก3คันที่น่าสนใจนะเพื่อนนะ ผมไม่ได้ ทำตลาดรุ่นนี้ให้เลยก็นี่ครับมาแล้วครับเพื่อนอ่ะมา ในส่วนของคันนี้ปี 20 นั่งนะครับตู้นั่ง4ตอนนะครับเครื่องยนต์ 2.8 163 แรงม้าดีเซลลำดับที่1นะครับทั้ง3คันนี้นะครับเพื่อนๆมันมีดีลที่จะไป ลานประมูลแล้วนะครับก็รถเข้ามาไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ ผมรอราคาจนกว่าเนี่ยจนวันนี้วันที่8ตุลาครับเขา ทำเป็นราคาออกมาเรียบร้อย <laughs> พร้อมกับมีรายการที่จะไปส่งลานโอ้โหผมบอกเลยแย่งกันที่หมายเลยตอนนี้ก็ในส่วนของ3คันนี้นะครับส่วนของเจ้าตัว รถตู้นะครับ Commuter หน้ายาวนะครับที่เพื่อนๆสอบถามกันมา เยอะมากว่าให้ทำให้หน่อยก็มาแล้วถ้ายังไงถ้าสนใจทักมา ในส่วนของ ID ด้านหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกด นะครับแชร์กด Subscribe ไว้เผื่อมีเนี่ยรถสวยๆอย่างนี้ผมทำไว้ให้มันจะเด้งหาเพื่อนๆได้เลยโอเคฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ